เล่าเลยครับ
สวัสดีครับผมนันเนียร้อย
ยืนฟังกฎจราจรเหรอ
โอโฟคนดี อยู่ที่กลุ่มที่ 5วันนี้ผมจะมาบอกกฎจราจร11ข้อนะครับ
ผม
ข้อที่1ขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สิน ข้อที่2ขับรถโดยประมาทหรือตั้งใจเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ข้อที่3ขับรถผิดเลนชนทำให้ คันอื่นมีความเสียหาย ข้อที่4จอดรถในที่ห้ามจอด ข้อที่5ขับรถหลบหนีด่านตำรวจ ของเจ้าหน้าที่แหกด่านหรือตั้งใจหลบหลีก ข้อที่6จอดรถขัดขวางการสัญจรหรือ จอดรถไม่ถูกระเบียบ ข้อที่7ไม่มีใบ อนุญาตขับขี่ ข้อที่8ขับรถผิดเลนหรือว่า ขับขี่บนทางเท้า ข้อที่9เจ้าหน้าที่เรียกแล้วไม่จอดขอตรวจค้นแล้วหลบหนี ข้อที่10เดินวิ่ง กลางถนนจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุหรือเสียทรัพย์ ข้อที่11แข่งรถในถนนที่สาธารณะก่อกวนสร้างความเสีย หายเดือดร้อน และรำคาญ ขอบคุณครับแค่นี้ครับ
ได้ครับได้
อะไรนะ
ครับผมน้ำเนียร้อยออฟเฟอร์คนดีอยู่กลุ่มที่5วันนี้จะมาบอกกฎจราจรนะครับ
เอ้ยเงียบดิ
ข้อที่1ขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สิน ข้อที่2ขับรถโดยประมาทหรือตั้งใจเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ข้อที่3ขับรถผิดเลนชนทำให้คันอื่นมีความเสียหาย ข้อที่4จอดรถในที่ห้ามจอด ข้อที่5หลบหนีด่านตรวจของเจ้าหน้าที่แหกด่านหรือตั้งใจหลบหลีก ข้อที่6จอดรถขัดขวางการสัญจรหรือจอดรถไม่ถูกต้อง ข้อ7ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ข้อที่8ขับรถผิดเลนหรือขับขี่บนทางเท้า ข้อที่9เจ้าหน้าที่เรียกแล้วไม่จอด ขอตรวจค้นแล้วหลบหนี ข้อที่10เดินวิ่งกลางถนน จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุหรือเสียทรัพย์ ข้อที่11แข่งรถในถนนหรือที่สาธารณะ ก่อกวนความ เดือดร้อนน่ารำคาญ อันนี้กฎจราจร11ข้อนะครับ แล้วผมนั้นเรียนร้อยอันพวกคนดี อยู่กลุ่ม5วันนี้ผมจะมา บอกกฎจราจร11ข้อ ข้อที่1
ขออีกขออีก
ขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สิน ข้อที่2ขับรถโดยประมาทหรือตั้งใจเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ข้อที่3ขับรถผิดเลนชนทำให้คันอื่นมีความเสียหาย ข้อที่4จอดรถในที่ห้ามจอด
เนี่ย
ข้อที่5ขับรถหลบหนีด่านตำรวจ แหกด่านตั้งใจหลบเลี่ยง
เฮ้ย
ข้อที่6
โคตรหนุกอ่ะ
เราไปไงวะเนี่ยดินทแมน
จอดรถ
ลงมาลงมา
ได้ไปไงต่อวะ
ขัดขวางการสัญจรหรือ
เองมายืนกับพี่เว้ย
จอดรถไม่ถูกระเบียบ ข้อที่7ไม่มีใบอนุญาตขับขี่
บอส
ข้อที่
บอสลงให้คุณหมอคร
8 ขับรถั
บ
ผิดเลนหรือขับขี่บนทางเท้า
ขึ้นมาอยู่นี่มาอยู่ตรงนี้เร็วขึ้นมาขึ้นมา
ข้อที่ 9 เจ้าหน้าที่เรียกแล้วไม่จอดขอตรวจค้นแล้วหลบหนี
หมอเลย เดี๋ยวรอบอสก่อน
ข้อที่10เดินวิ่งกลางถนนจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุหรือเสียทรัพย์
เอาเลย เอาเลย
ข้อที่11แข่งรถในที่ สาธารณะก่อกวนสร้างความเสียหายเดือดร้อน รำคาญ แค่นี้ครับขอบคุณครับ
เอาอีกเอาอีก
ไอเป็นกฎที่ห้ามทำนะครับ กฎจราจร11ข้อนะครับ
โอ้ย ได้รับเสียงนี้เจ็บคอแม่ง มีอะไรบ้างครับจราจร11ข้อมีอะไรบ้างครับไหนพูดมาสิ
ข้อที่1ขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สิน
ทำอะไรตรงนี้ลูก
ข้อที่2ขับรถโดยประมาทหรือตั้งใจเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ข้อที่3ขับรถผิดเลนชนทำให้คนอื่นมีความเสียหาย
อย่างที่สองครับ
ข้อที่4จอดรถในที่ห้ามจอด ข้อที่5ขับรถหลบหนีด่านตำรวจของเจ้าหน้าที่แหกด่านหรือตั้งใจหลบเลี่ยง ข้อที่6จอดรถขัดขวางการสัญจรหรือจอดรถไม่ถูกระเบียบ ข้อที่7ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ข้อที่8ขับรถผิดเลนหรือขับขี่บนทางเท้า ข้อที่9เจ้าหน้าที่เรียกแล้วไม่จอดขอตรวจค้นแล้วหลบหนี ข้อที่10เดินวิ่งกลางถนนจนเป็นเหตุ ให้เกิดอุบัติเหตุหรือเสียทรัพย์ ข้อที่11แข่งรถในที่ถนนสาธารณะก่อกวนสร้างความเดือดร้อนและรำคาญ ขอบคุณครับ เอาละครับ
ครับ
ข้อที่1ขับรถโดยประมาททำให้เสียทรัพย์สิน ข้อที่2ขับรถโดยประมาทหรือตั้งใจเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ข้อที่3ขับรถผิดเลนชนทำให้คันอื่นมีความเสียหาย ข้อที่4จอดรถในที่ห้ามจอด ข้อที่5ขับรถ หลบหนีด่านของเจ้าหน้าที่แหกด่านหรือตั้งใจหลบ เลี่ยง ข้อที่6จอดขัดขวางการสัญจรหรือจอดไม่ถูกระเบียบ ข้อที่7ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ข้อที่8ขับรถผิดเลนหรือขับขี่บนทางเท้า ข้อที่9เจ้าหน้าที่เรียกแล้วไม่จอดขอตรวจค้นแล้วหลบหนี ข้อที่10เดินวิ่งกลางถนนจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุหรือเสียทรัพย์ ข้อที่11
บ่นเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
แข่งรถในถนนที่สาธารณะก่อกวนสร้างความเสียหายเดือดร้อนความรำคาญ ขอบคุณครับ